นี่คือเกม The Not-Deer Stew สตูที่ไม่ใช่เนื้อกวาง อ่า บางอย่างอยู่ในป่านี้นะ มันไม่ใช่ทั้ง อ่า สัตว์ แล้วก็ไม่ใช่ทั้งมนุษย์ แต่มันจะกลืนกินนะ ทุกอย่างที่อยู่ใกล้มันนะ ก็คือไปเข้าไปในป่านะ เพื่อหาวัตถุดิบที่มันทำสตูที่ไม่ใช่เนื้อกวาง อย่างแรกเลยเราต้องสร้างฟืนปะนะ เพื่อจุดไฟหกชิ้นนะ ห้ามตายแล้วกัน เดี๋ยวนะ อันนี้มันกระดูกไม่ใช่หรอ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นใบไม้นะเนี่ย เดี๋ยวนะ ทุก ทุก ทุกอันเป็นกระดูกเลยเหรอ ไม่ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อย่านะ อย่านะ อย่า เรียบร้อย เผาไฟ เสร็จเรียบร้อย ละลายหิมะใส่ในพอต แล้วเราทำยังไง E to form snowball หกอัน หวังว่าไม่มีใครมองนะ ห้า ครบแล้วเหรอ อ่า ถ้าเราครบแล้วก็ใส่พวกผักเหรอ ทุกคนดู และนี่คือดักบัสมืออาชีพนะครับ เลง <laughs> เฮ้ย ติด โอ้ย ถ้ามันจะลำบากขนาดนี้ มันยาวอ่ะ มันใส่ยากจังวะ เรียบร้อย อันสุดท้าย โอเนียน เรียบร้อย อ่ะ อย่างที่สามคือใส่มัชรูมไปเหรอ มัชรูมสามอัน ไม่ค่อยชอบเลย นั่นเหรอ เห็ด เห็ดอันเนี้ยเหรอ แหม เราจะไม่ยอมเอาทีละอันหรอกนะ กลัว ถึงละ หนึ่ง ใส่ยัดใส่เย็น เห็ดอันที่สามมันจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคน อะไรเรืองแสงอะ เดี๋ยวอะไรอะ นั่นอะไรอะ เออ เออ นั่นมันคืออะไร ท่านผู้ชม เดี๋ยว ใส่เฮิร์บเข้าไป as the heat ทำให้ร้อนเหรอ มันจะเรียกสิ่งที่ไม่ใช่กวางออกมา What herb นี่เหรอ ที่จะเรียกสิ่งที่ไม่ใช่กวางออกมา เราไม่ใส่ได้ไหม แล้วอันนั้นมันคืออะไรอ่ะ อ้าว หมดแล้วเหรอ นู่นนู่นนู่นเต็มเลย เดี๋ยว <laughs> ใครหายใจ เสียงมาจากหลุมศพนี่ มันอยู่ในหลุมศพทุกคน โอ้ย พี่หน้าสิวหน้าขวานพี่อย่าพี่อย่าเพิ่ง เฮ้ย อะไร เออซิทดาวและรอ เขาบอกว่านั่งรอและล่านะ นั่งข้างกองไฟมันจะมาทางด้านหลังของคุณ หันเร็วเกินไปมันจะหนีไป หันช้าเกินไปคุณจะตาย ยิงในจังหวะที่เหมาะสม ก็คือเราต้องหาจังหวะที่เหมาะสมในการจะฆ่าสิ่งนี้เหรอ พวกนายจะกินสิ่งนี้เหรอ รีโหลด โอเคให้นั่งลง งั้นเราจะรู้ได้ไง ว่ามันจะมาข้างหลังเรา เรามีกระสุนห้านัด เรามีกระสุนห้านัด พี่อย่าเล่นกับหนูแบบนี้ มันมาแล้ว เกมเชี่ยนี่ไม่กูแพนิค <laughs> มาเลย <laughs> ทำไม ทำไมบ้า เฮ้ย <laughs> มันเข้ามาแล้วมันจะวิ่งวนมาตรงนี้ เราเล็งมันได้ เล็งแล้วยิงได้ ซ้อมก่อน ซ้อมก่อน Come on bro Come on Come back Come back here to Papa Come back to Papa Come back to Papa baby Come on baby มันวิ่งซิกแซกไอ้ฉลาดชิบหาย มันต่ำ มัน เมื่อกี้มันก้มต่ำ มันใกล้ตายแล้ว ขออีกนัดเดียว Come on to Papa โดนว่ะสัตว์เอ้ยมาไอ้เหี้ย มาดิ มึงมาดิ มึงมาดิ มาดิ ตาย เรียบร้อย เรียบร้อย อี ร้อย เสร็จแล้วเหี้ย แค่นี้ <laughs> เดี๋ยว bro bro เขาก็บอกว่าฟังเสียงสิ่งที่ไม่ใช่กวางนะ เมื่อได้ยินเสียงร้องแสดงว่าศัตรูสุกแล้ว และสิ่งไม่ที่ไม่ใช่กวางตัวใหม่ก็ถือกำเนิดขึ้นรีบออกจากป่าทันทีแบ่งสตูให้ผู้อื่นและเสิร์ฟร้อนๆพร้อมขนมปังหกเม็ด <laughs> เกิดใหม่ด้วยเหรอ <laughs> พี่พี่จ๋าพี่ก็ <laughs> เกิดใหม่ด้วยเหรอ โอเคค่ะ เนื่องจากอ่าเสียงเกมมันค่อนข้างดังนะคะ ในขณะที่ NayouOK เล่นอยู่เนาะ แล้วก็จะสรุปง่ายๆเลยก็คือ ชายชรากลับมาพร้อมหม้อสตู ครอบครัวมารวมตัวกัน พวกเขากินอาหาร ร้องเพลง และเต้นรำด้วยกัน ต่อมาเขาอุ้มหลานๆเข้านอนบนเตียงอันอบอุ่น ในขณะที่กลิ่นหอมของเค้กมอสแมนลอยอบอวลไปทั่วบ้าน ประเพณีดำเนินต่อมาหลายชั่วอายุคน จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมกวางที่ไม่ใช่กวางครั้งใหญ่ในปี หนึ่งเก้าแปดหก แต่เรื่องนั้นเป็นเรื่องของอีกช่วงเวลาหนึ่ง ก็คือเหมือนจะมีเนื้อเรื่องต่อนะ แต่ว่าไว้ไปหาเล่นเพิ่มแล้วกันนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม NayouOK ด้วยนะคะ thank you thank you นะ หวังว่าเกมหน้าจะไม่หัวร้อนเท่านี้นะ See you again next time. Bye bye. See ya. <laughs>